ไปขึ้นเรียนกัน ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจอ่ะ กินไปไหนอ่ะ กินเหล้าบ้านกวางไปเปล่า ไปดิ ไปดิ ไป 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 ไป
เมื่อไหร่พวกมันจะมาวะ
เดี๋ยวกูโทรให้ ฮัลโหล มึง กูถึงบ้านแล้วเนี่ย เออ โอเค
โหล อันนี้บ้านมึงปะเนี่ย พวกกูถึงแล้วเนี่ย มึงว่าใช่ปะติน
เออ นั่นแหละ
เนี่ยหน้าบ้านแม่ง
กูถึงแล้ว เออ ไป
อันนี้บ้านมึงใช่
ไป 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 สัญญา ต้น
พวกมึงเริ่มเมายังวะ
ไม่ไหว
มันเมา
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้ว
เอา เหล้ากูตลกเหรอ
ไอ้มึงแย่งกันทำไมอ่ะ แย่งกันทำไมอ่ะ
กูไม่แดกก็ได้ กูกลับบ้านก็ได้
เฮ้ย มึงไปไหนวะ
เอา กูจะกลับแล้ว มีอะไรปะล่ะ มีอะไรปะล่ะ มีอะไรปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
วาย พวกมึงทุกคนไม่ใช่เพื่อนกูเลยนะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย มึงเจอกูนะ ไอ้สัตว์ กูมันมีแค่เพื่อนห้ามเฉยๆ ไอ้เหี้ย
บทชีวิตขีดทางให้ฉันเดิน ในเมืองที่แสนกว้างใหญ่ บทของฉันขาดคนที่เข้าใจ ฉันตายก็ไร้คำลา ดวงตะวันทักทาแสงวันใหม่ หลายคนคงเดินไปตามความฝัน แต่มองเข้ามาในชีวิตของฉันแต่ละวัน
แหวค่าเหล้ากูก็จ่ายไป เอารถใครเนี่ยเว้ย บาท มันเป็นเหี้ยอะไร สตาร์ทไม่ติด
เมื่อวานโคตรเมาเลยว่ะ
กูปวดหัวมากเลยอ่ะ
ไอ้โยกมาของดีมาดิ
มีของดีก็ไม่บอก
ขอโทษแล้วกัน
เฮ้ยเจโจ้
ตึงอ่ะนี่มันตึง
เฮ้ยไอ้เจ๊นั่นใครอ่ะไอ้เจไม่ใช่เหรอเนี่ยเดินมาไงอ่ะ
เดินมามีอะไรเหรอ
เฮ้ยโหทำอะไรไม่ชวนเลย เด็กแม่กูก็มีเหมือนกันว่ะ
ไหนมันมีอะไรมันมีอะไร
มีอะไรวะเพื่อน
จัดเลย
เย็ด
จัดจัดจัด
ไอ้โยกกินไอ้โยกโยกเออ อุ้ยเจมกินแรงว่ะเจมเจมกินแรงว่ะเจมเหี้ย เราอะไรเนี่ยพวกกินแรงชิบหายเลย
ไม่เตรียมกินแรง
เฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวกูมา
โอเคโอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเดินดีๆเดินดี
หักบ่จางปานสร้างห้างแท้นอ มาขุดใจอายไว้แล้วก็ไปกับเขา ลงลืมน้ำบ่เก่าเจ้าเลือดเย็นถึงใจ คัก แรกแรกก็ตั้งใจหัก ได้จากหักก็ตั้งใจลืมกันฟ้าก็ใสดินยัง
เขาก็เดินประมูลกัน